โอ้โห ตอนนี้มีข่าวดาราเสียชีวิตนั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลย
อืม ใช่
ล่าสุดก็มีอีกคนหนึ่งแล้วฮะ ติดตามครับ นี่เลยนะครับ ช่วงสัปดาห์นะฮะนี้นี่ก็ถือว่าวงการบันเทิงในอันนี้เอาคือในเอเชียเลยนะฮะมีการสูญเสียแทบจะเป็นรายวันเลยทีเดียว
ค่ะ
ถัดจากดารานะครับ Oh In Hye นะฮะดาราเกาหลีใต้ ต่อด้วยเซอาชินะนะครับเป็นดาราญี่ปุ่นเสียชีวิตด้วยวัย สามสิบหก ปี นี่วันพุธที่ผ่านมาคุณ
ค่ะ
นะครับ ดาราบันเทิงไต้หวันช็อกนะฮะ เมื่อเอเลี่ยนนะครับเขาชื่อเอเลี่ยนนะ หวงหงเซิงนะครับ ดาราศิลปินนักร้องพิธีกร ดีไซเนอร์ชื่อดังวัย สามสิบหก ปี พบเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ห้องพักของตัวเองครับ
อืม ซึ่งในข่าวนะคะระบุค่ะว่าเนื่องจากบิดาของ Alien Huang นั้นติดต่อลูกชายไม่ได้ ทั้งที่วันก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งจะทานข้าวด้วยกันอยู่เลยนะคะ ก็เลยไปหาที่อพาร์ตเมนต์ก่อนที่จะพบร่างลูกชายนั้นนอนหมดสติอยู่บริเวณประตูห้องน้ำในห้องนอนค่ะ ขณะที่น้ำในอ่างเนี่ยยังคงเปิดอยู่เลย ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
อืม
สันนิษฐานจากสภาพที่พบนอนหมดสติอยู่บนพื้น โดยที่บริเวณใบหน้าเนี่ยมีบาดแผลเลือดอาบ ร่างกายท่อนบนนะคะก็ยังคงสวมเสื้ออยู่ในขณะที่ท่อนล่างก็ยังมีกางเกงคาอยู่ครึ่ง ครึ่งครึ่งด้วย เบื้องต้นเนี่ยก็เลยคาดว่าเจ้าตัวอาจจะเกิดภาวะหัวใจวาย
อืม
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มฟาดกับพื้น หลังจากผลตรวจร่างกายที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะคะพบว่าเขาเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงด้วย จนต้องปรับการกินอาหารแล้วก็การออกกำลังกายค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะผู้จัดการส่วนตัวก็ระบุออกมาค่ะว่าจะมีการแถลงถึงสาเหตุการเสียชีวิตในภายหลังส่วนการชันสูตรเนี่ยจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ค่ะ
ขณะที่แฟนผลงานและเพื่อนๆนะครับร่วมวงการเนี่ยก็ต่างช็อกกับการจากไปอย่างกระทันหันรวมถึง Rainie Yang คนนี้เราเคยพูดในข่าวละ
ค่ะ
คือเธอเป็นดารานักร้องที่เคยคบหากันก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับระบุอย่างนี้คือเขามีอีกหนึ่งชื่อนะชื่อว่าเสี่ยวกุ้ยนะครับ
อืม
ฉายาก็คือเจ้าผีน้อยนะครับเป็นเอ่อเคยเป็นสมาชิกบอยแบนด์วง เอช ซี ทรี ในญี่ปุ่นนะฮะรวมถึงคอสโมในไต้หวัน แล้วก็ยุบวงไปในช่วงต้นๆปี สองพัน นะคุณนะครับแล้วก็เขาก็เน้นจะปล่อยผลงานเดี่ยวนะฮะรวมถึงคนก็จะรู้จักเขาเนี่ยเพราะเขาเป็นพิธีกรรายการ Variety หนึ่งร้อย Entertainment รวมถึงเป็นดีไซเนอร์ฮะเนี่ยที่มาของเอเลี่ยนเนี่ยคืองี้
อื
เขาเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์
ม
เอ อี เอส หรือว่า A Alien นะครับ Evolution Studio แล้วเคยทำผลงานเขียนออกมาด้วยนะคุณนะ
ค่ะ อืม
นะครับเป็นคนเก่งนะ
โอ้ ใช่แต่ว่าปีนี้เนี่ยเสียชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนี่เรา
อืม ครับ
แทบจะอ่านข่าวการเสียชีวิตรายวันเลยเนาะพี่ปอเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อืม